ก็กลับมาต่อกันนะครับสำหรับ อี พี สอง นะครับ episode สอง นะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วก็เริ่มเดินเรื่องไปแล้วนะครับผมเริ่มไปบ้างแล้วนะครับ อ่า ลองครับ โลโมรา อ่าได้การ์ดแล้ว <coughs> โอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเปิดครับ เราก็ต้องร่ายครับ ร่ายครับ ร่ายริกตุเซมปรานะครับ แล้วก็อยู่บนที่บททดสอบคาถาริกตุเซมปรานะครับผม ตอนนี้นะครับ ริปเพนโด ริปเพนโด อ่าตรงนี้ก็จะเป็นทางไปได้เลยครับ ปกติจะไปไม่ได้นะ เอ้ย ปกติจะไปไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันมีวิธีครับ เดินมุมนะครับ บางครั้งก็ไปได้นะครับผม ตอนผมเล่นครั้งแรกก็ไปได้ โอ้โอ้โอ้ ใจเย็น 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 ฟลิปเพนโด ฟลิปเพนโด เสียงออกเสียงแปลกๆนะครับ ตอนแรกผมอ่านลิเพนโดนะครับ แต่มันคือฟลิปเพนโดครับ เข้าไปเซ่ ถ้าเกิดจำไม่ผิดไหตรงนี้มันจะเรียกไอ้ตัวผีออกมานะครับ อ้าว ไม่ใช่เหรอ เซมปราครับ นี่โรโฮโมรา ลูมอส เก็บดาวครับ หมันไส้ อึ๊บ อึ๊บ อ้าว นะครับ คูลดาว คูลดาวในการกระโดดน้อยมากครับ ไม่เหมือนภาคแรกนะครับ กบ อ้าว ผมไม่เคย ผมไม่เคยเห็นตรงนี้เลยเนี่ย ตอนผมเล่นเนี่ย เกือบไปแล้ว กาโคมดเงินซะด้วยครับ ของหายาก ของหายาก เกือบไปแล้วครับ ผมไม่เคยเจอมีมาก่อนเลยนะ งกครับ เลือดไม่ลดก็ไม่ก็เก็บ อ่ะ กล่องครับ โรโฮโมรา อันนี้กาโคมดทองแดงนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาสักครู่ครับ ขอไปเข้าน้ำแป๊บหนึ่ง เอาละครับ ก็กลับมาต่อกันนะครับ ขอโทษนะครับ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ เอาละครับ แล้วก็ร่ายเซมปราครับ เก็บครับ อันนี้ก็จะเรียงเหมือน puzzle ครับเหมือนภาคแรกนะครับ เออเอา ไม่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  เอ้าเวรกรรม โอเคอันอันนี้ถูกแล้วนะ วิธีก็คือ เรียงให้ได้หน้า เอ้า ก็เนี่ยก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ วิธีก็เดี๋ยวนะ งง เอาละรอเอานี่อ่ะ เอ้ยทำไมมันไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวหานี่เหรอ เดี๋ยวตรงแล้ว เพราะว่าผมว่าไอ้ประตูนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย ผมว่านะต้องเรียงตรงนี้ให้ถูกอ่ะ ผมดูก่อน ผมจะรีบหน่อยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา อ่าใช่จริงด้วยครับ ผมไม่เคยเปิดสองประตูนี้มาก่อนเลยนะ โอ้ มีดาวด้วยนี่ว่า ผมพลาดไปนะครับ พลาดมาหันด้วยนะ ที่ไม่เคยเปิดตรงนี้เลยนะ ไอ้รูปปั้นเนี่ยตรงไหนนี่นี่นี่แหมเหี้ยประดับบารมีแซ่ ไม่ต้องเรียงรูปข้างๆมันต้องตรงกลาง อืม ก็มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ให้แต่เยลลี่นะ ไม่ให้แบบของดีๆเลยการพอหมดเงินพอหมดทองแดงก็ยังดี อ่ะแต่ว่าเราก็ได้ดาวครับนี่ หรือเราก็กลับไปเรียงให้ได้ ตรงกลางตรงนั้นนะครับ เรียบร้อยครับ ประตูก็เปิดแล้วนะ ไอ้โถนี่โถน่าสงสัยครับ เอาละครับอ่า ก็เป็นลิฟต์นะครับ <coughs> ไม่เห็นมีที่อะไรดึงเลยนะครับลืมไปครับลิฟต์เวทมนต์ นี่มีอะไรเอ่ยมีกล่องครับ โอโลโฮโมร กล่องนี้ให้แต่เยลลี่นะครับ แล้วก็ save ครับ ลูโมส เซมปราครับ เดี๋ยวเซ่ ถึงแล้วครับ ทำไมตรงนี้ไม่ให้ล่ะผมเก็บไปแล้วก็ไม่รู้นะ อึ๊บ อึ๊บ เก็บเก็บ เก็บครับเพราะว่าภาคสองมีมีผลครับมีผลครับจะเอาไปแลกแม่งผมเคยผมเอาไปแลก โอ้โหดีกระเด็นเลย เดี๋ยวมานะครับพอดี เมื่อกี้มีคนเรียกนิดหน่อยครับเดี๋ยวมาสักครู่ครับสักครู่ครับ